ถ้าสภาพแวดล้อมในที่ทำงานยังคงเป็นพิษอยู่เหมือนเดิม คุณไม่สามารถรักษาจิตใจดวงน้อยๆของคุณได้เพียงลำพังคนเดียวหรอก คุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าเมื่ออยู่ที่ทำงานนะคะ 1. รู้สึกโดนสูบพลัง เหนื่อยล้า หมดพลัง เครียดไม่มีความสุข จนมันลามไปถึงการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆของคุณ ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ไม่ดี ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ไม่ดี ความสัมพันธ์กับตัวคุณเองก็ไม่ดีนะคะ เก็บกดความรู้สึกต่างๆที่รู้สึกไม่ดีเนี้ยไปลงกับแฟนบ้าง ไปลงกับลูกบ้าง ไปลงกับคนรอบๆข้างบ้าง หรือแม้แต่การไม่เคารพตัวเอง การบูลลี่ตัวเองนะ การไม่ภูมิใจในตัวเอง การไม่รักตัวเอง 2 รู้สึกเชิงลบในที่ทำงาน รวมถึงหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานนะคะ ใครพูดอะไรมาหรือทำอะไรมาก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกแปลความหมายเป็นลบทุกอย่างเลย รู้สึกไม่ยินดียินร้ายอะไรกับกิจกรรมที่ทำงานนะคะ ไม่ว่าเขาจะจัดงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งาน meeting หรือการจัดพูดคุยสวนเสเฮฮาใดๆก็ตาม คุณรู้สึกว่าไม่อยากเข้าร่วมอยากจะหายตัวไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณตื่นเช้าขึ้นมา คุณจะต้องแบกร่างกายที่ไร้ชีวิตจิตใจเนี้ยไปทำงานในทุกๆวัน 3 รู้สึกประสิทธิภาพการทำงานลดลงนะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากการได้รับงานที่ซ้ำซากจำเจ แล้วก็เยอะมาก ยิ่งทำยิ่งเพิ่ม ยิ่งทำยิ่งเพิ่มนะ จนทำให้รู้สึกว่าทำงานไม่เสร็จสักทีนะคะ หรือการถูกด้อยค่าผลงาน ไม่ว่าคุณจะเสนออะไรไป ไม่ว่าคุณจะพูดหรือให้ความคิดเห็นใดๆไป คุณโดนปัดตกหมดนะคะ หรือแม้แต่ว่าผลงานที่คุณทำออกไปก็ไม่มีใครให้ค่า มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคกับที่ทำงาน รู้สึกว่าประสิทธิภาพการทำงานลดลง อาการต่างๆเหล่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าอาการ burnout หรือหมดไฟในที่ทำงาน ซึ่งอาการ burnout หรืออาการหมดไฟในที่ทำงานของแต่ละคนอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในที่ทำงานของแต่ละคนแต่ละที่ว่าเป็นพิษมากน้อยเพียงใด ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยค่ะ เขาก็ได้ออกมาบอกว่า อาการ burnout หรืออาการหมดไฟในที่ทำงานเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นโรคระหว่างประเทศเลยนะ แล้วหลายๆคนก็ออกมาบอกวิธีการปฏิบัติตัวว่าต้องทำแบบนี้วิธีทำแบบนั้นนะ ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นุชนะ พี่นุชมองว่ามันเป็นการตบมือข้างเดียว มันตบมือข้างเดียวไม่ดังไง คือต่อให้คุณดูแลสภาพจิตใจของตัวเองได้ดีแค่ไหน พูดกับตัวเองได้ดีแค่ไหน ให้กำลังใจตัวเองดีขนาดไหนก็ตาม ถ้าสภาพแวดล้อมในที่ทำงานยังคงเป็นพิษอยู่เหมือนเดิม คุณไม่สามารถรักษาจิตใจดวงน้อยๆของคุณได้เพียงลำพังคนเดียวหรอก ใช่ไหม ดังนั้นคลิปนี้นะคะ พี่นุชขอฝากเสียงส่งไปยังผู้นำองค์กรหรือผู้บริหารองค์กรที่เกี่ยวข้องนะคะ การ burnout หรืออาการหมดไฟในที่ทำงาน พนักงานเพียงลำพังคนเดียวไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ ต้องขอความกรุณาจากผู้บริหารและผู้นำองค์กรด้วยค่ะ